สวัสดีค่ะ แม่มิ้นเองนะคะ วันนี้จะมารีวิวเป้อุ้มเด็กนะคะ ยี่ห้อนี้เลย BABYGROOVE นะคะ ตัวเป้นะคะทำมาจากผ้าฝ้ายซึ่งนิ่มมากค่ะ ไม่ระคายเคืองต่อผิวน้องนะคะ ตรงนี้เป็นฟองน้ำหนานุ่มนะคะ ไม่เจ็บไหล่ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถอุ้มได้หลายแบบเลยค่ะแม่ๆ จะเป็นแบบนี้ให้น้องนั่งตรงนี้ก็ได้ หรือคุณแม่จะอุ้มมาจากด้านหน้าหรือว่าด้านหลัง หรือว่าสะพายข้างก็ได้เหมือนกันนะคะ เป้ตัวนี้แข็งแรงมาก รับน้ำหนักได้ถึง 30 กิโลกรัมเลย เหมาะสำหรับน้องแต่แรกเกิดถึง 4 ปีนะคะ ส่วนช่องเก็บของก็จะมีด้านนี้ สามารถใส่มือถือของแม่ๆได้นะคะ ด้านนี้วางขวดนมน้องได้เลยนะคะ ตรงนี้สามารถ เปิดออกเป็นช่องระบายอากาศได้นะคะน้องจะได้ไม่ร้อน แล้วก็แถมผ้าซับน้ำลายน้องด้วยนะคะ 3 ผืน สำหรับแม่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาเป้อุ้มเด็กอยู่นะคะ แม่มิ้นแนะนำตัวนี้เลย BABYGROOVE สั่งซื้อได้ที่ เพจ BABYGROOVE ได้เลยนะคะ ราคาตอนนี้ดีมาก จากราคาปกติ 1,990 บาท เหลือเพียง 990 บาทค่ะ ที่สำคัญนะคะ ส่งฟรีด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่มิ้นขอตัวไปเลี้ยงน้องก่อนนะคะ บ๊ายบาย